หมดเวลาฮันนีมูนรัฐบาลฝ่ายค้านชักธงรบก็ต้องบอกก่อนนะครับระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้บริหารงานมาประมาณสามเดือนฝ่าเกือบสี่เดือนนี่ก็เริ่มนะครับก็เข้าปีสองห้าหกเจ็ดซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งที่ต้องน่าจับตาครั้งนี้นะครับก่อนต้นปีเลยนะครับก็คือวันที่สามถึงวันที่ห้าเนี่ยก็คือเป็นการอภิปรายเรื่องของร่างงบประมาณปีหกเจ็ดนะครับที่ล่าช้ามาอย่างเป็นเวลานานนะครับงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยยังไม่ได้ออกมาใช้เลยก็ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้รู้สึกว่าเอกสารที่ได้รับมานะครับก็มีการออกข่าวตามข่าวที่ออกมาว่าเอ๊ะมีการสอดแทรกหรือเปล่ามีการใส่ไส้หรือเปล่ามีงบประมาณเนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันไม่มันไม่น่าจะเป็นอ่า งบประมาณที่เดินตามนโยบายของรัฐบาลมันไม่สัมพันธ์กันไม่สอดคล้องกันหรือมีอะไรหมกอยู่หรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าประชาชนอย่างพวกเราต้องติดตามเรื่องของการนะครับอภิปรายงบประมาณนะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่ออภิปรายงบประมาณซึ่งแน่นอนครับว่าการอภิปรายงบประมาณเนี่ยนะครับหลายๆคนบอกอุ๊ยกลัวว่าจะไม่ผ่านผมบอกเลยผ่านแน่นอนครับเพราะยังไงก็แล้วแต่รัฐบาลมีสามร้อยสิบสี่เสียงยังไงงบประมาณก็ผ่านสภาอยู่แล้วครับสามร้อยสิบสี่เสียงยังไงเพราะว่าถ้างบประมาณไม่ผ่านสภาก็ต้องยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ซึ่งแน่นอนครับว่าฝ่ายที่เป็นรัฐบาลตอนนี้ไม่ยอมเลือกตั้งใหม่แน่นอนไม่ยอมให้เกิดการเลือกตั้งใหม่แน่นอนเพราะถ้าเกิดการเลือกตั้งใหม่ตอนนี้โอกาสที่พรรคนะครับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยจะกลับเข้ามาเป็นรัฐบาลได้เนี่ยยากเย็นแสนเข็ญแน่นอนและอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะกระแสความนิยมของพรรคก้าวไกลตอนนี้ตามที่เราทราบอยู่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่กล้ายุบสภาตอนนี้เพราะฉะนั้นงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดก็ต้องผ่านไปนะครับและนะครับประชาชนก็ต้องติดตามการใช้งบประมาณตรงนี้อย่าลืมนะครับงบประมาณแต่ละกระทรวงตอนนี้ที่ออกมาเนี่ยงบทั้งหมดเนี่ย สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทโอ้โหเป็นงบประมาณที่หอมหวานทั้งนั้นมีเหรอครับว่าฝ่ายรัฐบาลจะยอมให้นะครับไม่ผ่านแล้วยุบสภาแล้วเลือกตั้งกันใหม่นะครับโดยที่ยังไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรเลยเข้ามาบริหารโดยที่ยังไม่ใช้งบประมาณเลยแล้วยุบสภาเป็นไปไม่ได้หรอกครับเชื่อผมเถอะครับว่ายังไงก็ต้องผ่านแต่เวลาที่ผ่านไปแล้วเราต้องมาติดตามว่างบประมาณเนี่ย ใช้ไปคุ้มค่าไหมมีการทุจริตไหมมีการคอร์รัปชันไหมมีการโกงกินไหมต่างหากที่เราต้องติดตามหมดเวลาฮันนีมูนรัฐบาลฝ่ายค้านชักธงรบ หัวหน้าก้าวไกลรั่นปีหน้าหมดเวลาฮันนีมูนรัฐบาลฝ่ายค้านต้องพิสูจน์ตัวเองยันหากพิธารอดหุ้นสื่อพร้อมคืนเก้าอี้หัวหน้าพรรคให้เด็กเพื่อไทยเหน็บชัยธวัฒน์ตั้งแต่เป็นผู้นำกระแสหายต่อมสุวัฒน์แนะนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตหาเสียงแล้วต้องทำเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกหกที่ผ่านมานายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลในฐานะแกนนำ ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการรักษาความนิยมของพรรคก้าวไกลในปี หน้าว่านะครับความเป็นความท้าทายที่สำคัญที่สุดของพรรคก้าวไกลในอนาคตหาก ในอนาคตข้างหน้าคู่แข่งหรือความท้าทายที่สำคัญสำหรับพรรคก้าวไกลไม่ใช่พรรคการเมืองคู่แข่งแต่เป็นตัวของเราเองขึ้นอยู่กับเราจะชนะตัวเองได้หรือไม่เราจะทำงานให้เป็นพรรคการเมืองในแบบที่เราพูดไว้ได้หรือไม่ตนบอกลูกพรรคว่าอย่าเสียเวลาไปทะเลาะกับพรรคการเมืองคู่แข่งให้ทำงานให้หนักแล้วสร้างผลงานตัวเองพิสูจน์ตัวเองพรรคก้าวไกลสสของพรรคก้าวไกลทีมงานของพรรคก้าวไกลก็พร้อมมีความเหมาะสมบริหารประเทศจริงๆที่เป็นเป้าหมาย ผู้สื่อข่าวถามว่ากังวลหรือไม่หากเกิดแผ่นดินไหวทางการเมืองจะเกิดการดึงตัวสสที่ส่วนมากเป็นหน้าใหม่ย้ายไปซบพรรคอื่นนายชัยธวัฒน์ยืนยันว่าไม่ได้กังวลสำหรับงูเห่าได้พิสูจน์ไปแล้วว่างูเห่าทุกตัวจากพรรคก้าวไกลสอบตกหมดแต่สิ่งที่ให้ความสำคัญสำหรับสสใหม่และสสสมัยที่สองก็คือการพัฒนาศักยภาพตัวเองให้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้พร้อมกับการทำงานในช่วงที่ผ่านมายังอยู่ในช่วงตั้งไข่ของสสหลายๆคนแต่สำหรับปีหน้าคงหมดเวลาฮันนีมูนแล้วไม่ใช่เพราะฝ่ายรัฐบาลแต่ฝ่ายค้านก็หมดเวลาฮันนีมูนแล้วเหมือนกันทุกคนต้องพิสูจน์ผลงาน เมื่อถามว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยกรณีคุณสมบัติสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคหากนายพิธาสามารถกลับมาทำหน้าที่ได้ต่อจะวางแผนบทบาทไว้ตรงไหนนายชัยธวัฒน์ตอบว่าแน่นอนตามที่ตนได้เคยแถลงครั้งประชุมสมัยวิสามัญว่าเป็นการปรับคณะกรรมการบริหารพรรคชั่วคราวเท่านั้นเพื่อรอการประชุมใหญ่สามัญของพรรคจริงๆในเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด ดังนั้นหากนายพิธาได้กลับมาทำหน้าที่สสอีกครั้งตนเชื่อว่าสมาชิกพรรคจะสนับสนุนให้นายพิธามาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่อีกครั้ง ขณะที่นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยออกมาตอบโต้นายชัยธวัฒน์กรณีระบุสามเดือนของรัฐบาลทำงานสเปะสปะไร้ทิศทางนโยบายเรือธงดิจิตอลวอลเล็ตไม่ชัดเจนว่าเป็นสิทธิที่นายชัยธวัฒน์จะตั้งข้อสังเกตได้แต่สิ่งที่รัฐบาลทำจนเป็นที่ยอมรับคือการทำงานหนักของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเรื่องที่สำเร็จและโพลแทบทุกสำนักสะท้อนว่าประชาชนชื่นชอบส่วนเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้สเปะสปะเพียงแต่ดำเนินการในรูปแบบของคณะกรรมการในการดำเนินการรัดกุมและประชาชนได้ประโยชน์มีความชัดเจนโดยลำดับนายชัยธวัฒน์นอกเหนือจากจะตั้งคำถามกับรัฐบาลแล้วช่วยตั้งคำถามกับตัวเองด้วยว่าตั้งแต่มาเป็นหัวหน้าพรรคทำให้กระแสนิยมของพรรคก้าวไกลหายต่อมไปหรือไม่เพราะกรณีของการขับลูกพรรคปีเดียวสามคนรวดจะอธิบายอย่างไรและมีแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดลักษณะนี้ ขึ้นอีกได้หรือไม่ทำไปถึงไหนแล้วนายอนุสรณ์ระบุนางสาวรินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์สสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าการทำงานของรัฐบาลเป็นการบริหารจัดการในภาพรวมทั้งประเทศ แก้ไขปัญหาในระดับมหาภาคการที่สสฝ่ายค้านของพรรคก้าวไกลบางคนเรียกร้องการแก้ไขปัญหาเป็นข้อเสนอที่ดีที่รัฐบาลต้องรับฟังแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องแยกแยะว่าปัญหาบางเรื่องมีหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบดูแลอยู่แล้วนายธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคไทยสร้างชาติ พรรคนะครับรวมไทยสร้างชาติโทษทีพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวว่าเชื่อว่าประชาชนทุกคนเห็นว่านายกรัฐมนตรีขยันทำงานหนักมากมีความพยายามสูงทั้งเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนทั้งในระบบและนอกระบบการแก้ปัญหาราคาพลังงานค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันเชื้อเพลิงลดค่าครองชีพให้กับประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยถือว่าได้คะแนนความตั้งใจและความขยันมากที่สุดการเดินทางไปต่างประเทศก็พยายามที่จะพบปะผู้นำหลายประเทศเพื่อดึงการลงทุนในประเทศไทยให้ได้มากที่สุดนายสุวัฒน์ลิปติพรบประธานพรรคชาติพัฒนากล้านะครับกล่าวถึงนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตว่าเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจและน่าจะเพิ่ม จี ดี พี ได้อีกประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์ปีหน้า จี ดี พี อาจจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านโยบายนี้แต่ถ้ามีนโยบายนี้อาจจะเพิ่มเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดิจิตอลวอลเล็ตบอกประชาชนไว้ก็ต้องทำและเป็นและก็เป็นนโยบายของรัฐบาลเพียงแต่ต้องมีความรอบคอบในเรื่องของความถูกต้องของขั้นตอนต่างๆคือการตีความทางกฎหมายของกฤษฎีกาแต่โดยภาพรวมมีผลต่อระบบเศรษฐกิจเพียงแต่ว่าระมัดระวังที่มาและหนี้สาธารณะที่เกิดขึ้นให้อยู่ในเกณฑ์ที่ยังมีเสถียรภาพในด้านการคลังอยู่นายสุวัฒน์กล่าวนายสุวัฒน์ยังกล่าวต่ออีกว่าเวลาไม่รอท่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีต้องโฟกัสในการหารายได้ใช้ประสบการณ์ในการทำธุรกิจ ประสบการณ์ทางธุรกิจเนี่ยนะ ความได้เปรียบและเสถียรภาพทางการเมืองผลักดันให้งานเรียบร้อยเพราะปีหน้าเป็นปีที่ท้าทายในเรื่องของเศรษฐกิจ เมื่อถามถึงการเปลี่ยนแปลงตัวนายก ของพรรคแกนนำนายสุวัฒน์เชื่อว่าน่าจะยังไม่มีอะไรเพราะสวยังอยู่ดังนั้นการเปลี่ยนตัวจึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรยากๆคงไม่ทำในช่วงนี้และไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่นการเปลี่ยนผ่านที่ราบรื่นนะครับ วันเดียวกันนายนิกรจำนงประธานอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็นประชาชนเกี่ยวกับแนวทางในการทำประชาพิติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ กล่าวถึงกรณีข้อเรียกร้องของกลุ่มประชาชน ร่างรัฐธรรมนูญระบุทำให้ภาคประชาชนผิดหวังว่ากลุ่มประชาชน ร่างรัฐธรรมนูญที่ประกอบด้วยนิสิตนักศึกษาเยาวชนคนรุ่นใหม่คงผิดหวังจริงที่อาจที่ผลอาจไม่ออกมาตามความต้องการของกลุ่มตามที่ได้มีโอกาสรับเชิญเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลเป็นกลุ่มแรกสุดและอีกส่วนหนึ่งได้เข้าไปให้ความเห็นแบบตรงไปตรงมาแต่ความเห็นดังกล่าวได้ถูกบันทึกไว้ในรายงานเพื่อเสนอต่อครม.เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะตกหล่นไปอย่างแน่นอน นายนิกรระบุว่ารายงานการรับฟังของประชาชนทุกกลุ่มเฉพาะทุกกลุ่มทุกภาคส่วนได้สรุปส่งผลไปยังครม.ทั้งหมดซึ่งครม.คงจะได้การพิจารณาอย่างรอบคอบโดยการรับฟังสรุปความคิดเห็นตอบทุกกลุ่มไม่ว่าจะประชาชนทั่วไปจากทุกกลุ่มอาชีพและทุกภาคความคิดเห็นกำกับจัด และทุกภาคที่เห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่โดยไม่แก้ไขในหมวดหนึ่งและหมวดสองแม้แต่ความคิดเห็นของวุฒิสภาที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขทั้งฉบับแต่กลับเห็นด้วยกับการแก้ไขบางรายมาตราจุดนี้ยังมีความสุ่มเสี่ยงกับการไม่ผ่านความเห็นชอบที่ที่นะครับความเห็นชอบถึงหนึ่งในสามของวุฒิสมาชิกซึ่งไม่ต้องไปถึงการแก้ทั้งฉบับนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกว่า ในปี หกเจ็ด นี้นะครับการเมืองต้องเข้มข้นแน่นอนมีการตรวจสอบกันอย่างเข้มข้นแน่นอนนะครับแล้วก็งบประมาณปี หกเจ็ด นี้จะเป็นยังไงก็คงจะต้องรอดูกันแต่อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ประชาชนผมว่าประชาชนเองเนี่ยมีข้อมูลต่างๆวันนี้รัฐบาลทำงานนะครับทำงานแน่นอนครับเวลารัฐบาลมาพูดก็ต้องพูดในเชิงของรัฐบาลแต่ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจเองนะครับฝ่ายค้านเองก็มีหน้าที่ออกมานะครับเอาข้อมูลต่างๆให้กับประชาชนได้รับทราบและให้ประชาชนได้ตัดสินใจเพราะผมถือว่าประชาชนทุกคนนะครับมีวุฒิภาวะในการความคิดและมีการหาข้อมูลกันอยู่แล้วมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ